แดดมากๆเลยครับผม เกียรติศักดิ์ทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กที่รถเกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกัน ต้องเตรียมไว้แล้วครับเพราะว่าไอ้ข้าว มะลิน้อยกำลังจะเริ่มออกรวงแล้วอีกไม่เกินหนึ่งเดือนประมาณนี้มั้ง เนาะ ก็เทสรถไว้แล้วครับ เช็ค รถเปลี่ยนสายพาน ต้องเปลี่ยนสายพานใหม่ทุกเส้น เพราะว่ามันใช้ไปมันก็ยืดมันก็หย่อน ทำให้การกวักข้าวการ กินรวงข้าว จะไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเอา นะครับ ก็เช็คสภาพภายใน ต้องเปลี่ยนสายพานประมาณสามเส้น นะครับ ประมาณสามเส้น เช็คเครื่องเพราะช่างศูนย์เขาก็มาตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว สายพานอันนี้ก็ แท็กสายพานแท็กล้อนี่ก็คงจะอยู่ได้ประมาณ สามปีสี่ปีนะครับ เพราะว่า ทางศูนย์บอกว่าได้ประมาณห้าปี แต่ถ้าเราใช้ดีๆแบบไม่สมบุกสมบันลุยเหยียบตรงเหยียบตอมันก็จะได้นาน นะครับแต่ต้องขยัน ตั้งหย่อนอะไรของเขาเวลาจอดต้องหย่อน ต้องเชื่อมตรงนั้นป่ะ นะครับ ทางศูนย์ก็มาตรวจสภาพเรื่อยๆนะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ อุ้มนะครับผม ปรับแต่งคอเรียบร้อย เป็น รุ่นอะไรเขาเรียก เกลียวดันนะครับ เขาบอกว่าเป็นเกลียวดัน ก็ต้องเชื่อมตรงที่ตั้งสายพานลำเลียงก่อนครับ เพราะไอ้ตรงนั้นมันหัก ตรงตั้งสายพานลำเลียงมันหัก นะครับ ตอนนี้หัวหน้ากูดก็มาทำไมไม่รู้นะครับ
เจ้าไอ้กู กระลอกกระแลกนะ
ก็แก๊กนี่ไงทำงานอยู่ เบอร์อะไร
เบอร์สิบเจ็ดไง
กระล็อกกระแลกเบอร์สิบเจ็ด ภาษาช่างกูดเขาเรียกกระล็อกกระแลกนะครับแต่ภาษาไอ้ช่างเขาเรียกก๊อกแก๊ก
ติดได้น้ำมันจะไหน
กอแกงอยู่ในบ่อรถ นั่นน่ะ
ล็อกแรก
ก๊อกแก๊กอยู่ในรถไถนา
ในบ่อน่ะ
ในเบาะเนี่ยมาเอา นี่ นี่นะครับคือก๊อกแก๊กนะครับผม
เจ็บแล้ว กูว่านี่กูว่าบอกเยี่ยตี
เอา
เป็นจังได โอ้ บ่เป็นเลย ตีแค่เนาะ
ก๊อกแก๊กก็คือประแจขัน
ยกเดียวหักหาเทือมันบ่
ที่ ขันซ้ายขันขวา
เก่งจุด
ขันหน้าขันหลังได้นะครับ
เป็นไดเก่งอยู่บ่เหี้ย ดี
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมเช็คสภาพรถเกี่ยวก่อนครับผมก่อน
หาเทือกันยังวะ
เตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ เตรียมไว้แต่เนิ่นๆเพราะเดี๋ยวถ้า
เอ็งกันยังว่ายกอยู่หนาว
เอ่อ ถึงเวลาเกี่ยวแล้วมัวแต่มาปรับแต่งไม่ทันกินเขาครับผม
ตัวไหนมันแข็งเว้ย
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม
โอ้จับ
นี่คือตู้ตู้เก็บข้าวครับแปดร้อยเก้าร้อยโล
ปลาสามโลสองโลปลา